กันตรงนี้นะครับแจ้งมาตำรวจยึดมาไม่ใช่อยู่ดีใครไปขอให้นะครับให้ปรับขั้นสูงนะครับตรงนี้เลยช่วยแก้ไขส่วนลักเล็กขโมยน้อยนะครับตอนนี้โครงการของผมก็ได้มาประสานกับท่านนายกอบตนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง safety นะครับ safety ก็คือกล้องวงจรปิดนะครับก็เลยมาปรึกษาหารือท่านส่วนหนึ่งแล้วว่า ถ้าเรามีกล้องวงจรปิดหลายที่นะครับสังเกตแล้วทุกวันนี้เขาจับคนร้ายได้ส่วนใหญ่กล้องนะครับเพราะว่าจะไปถามว่ายายเอเนี่ยเห็นมันลักของเหรอ ยายไม่เห็น หรือยายเห็นเอาพูดตรงๆถ้าเป็นลูกหลานเราคอนะครับคือแล้วเขาบอกว่าคนเนี่ยตอนนี้เวลาพูดความเชื่อถือจะน้อยนะครับ ถึงแม้บางทีอ้างนะครับ เหมือนทำลูกร่วงอะไรเงี้ยหรือโยนทิ้งหรืออะไรเห็นไหมเขาก็พูดไปนะครับเขาไม่เชื่อ เวลาเขาเชื่ออะไร ไปดูกล้องวงจรปิดครับถ้าของเรามีเรากล้องวงจรปิดเขาเล็กขโมยน้อยถามว่าใครจะกล้าเข้ามาครับโอ้กำลังจะเข้ามาเห็นกล้องอยู่หลายมุมนะครับหลายมุมเข้ามาไม่กล้านะครับสมัยก่อนบางที่นะครับบางที่ที่ผู้กำกับเคยพูดกันก่อน บางที่ขนาดมีกล้องลำนี้นะกล้องไม่ติดหรอกจะตั้งหรอกอยู่มัวเลยนี่โจร กล้องวงจรปิดจะทำให้คนร้ายกลัวนะครับตรงนี้ผมประสานในส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งแล้วก็ลูกหลานใครที่ มือไวเล็กมือน้อยประสานมาทางตำรวจเรา แจ้งมาทางไลน์นะครับได้เขาแก้ปัญหาส่วนเรื่องมั่วสุมมันก็จะ เข้ามาเพื่อของนะครับ คำว่ามั่วสุมก็คืออยู่ไม่รู้ขับขี่เสียงดังเขาก็จะวนมานี่ ตอนนี้จะขับขี่รถจักรยานยนต์เสียงดังมันก็จะมามั่วสุมกันก่อนใช่ไหมยายถูกไหมก็มาก็แค่นี้ก็ปัญหาก็อยู่งานนี้นะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปรับเปลี่ยนนะครับก็ในหน้าตอนแรก ทางในหมู่บ้านที่ดีนะครับก็ตรงนี้เดี๋ยวเราทางท่านรองกับพอหรือในส่วนที่เกี่ยวข้องเราก็ จะประสานนะครับอย่างที่ ดอนงามนะครับบ้านดอนงามที่เราน้ำแล้งอย่างเงี้ยเราก็ประสานอบตเอาน้ำรถน้ำอะไรมาช่วยส่วนในถนนหนทางก็ต้องดูว่า เดี๋ยวจะถ้าเราไม่กล้าประสานเดี๋ยวทางผมหรือว่าทางตัวแทนก็อาจจะประสานทางอบตถ้าไม่ได้เราก็อาจจะหาทางท่านนายอำเภอ หาที่ขึ้นมาหรือท่านสสหรือสจในพื้นที่นะครับตรงนี้คือเราเข้ามาในหมู่บ้านของพวกท่านเราต้องการเพื่อที่จะ ทำให้ หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ดีแล้วก็สงบสุขตามเก้าดีของอดีตผู้ว่าสุรีนะครับตรงนี้ครับตรงนี้ผมว่าใช้ได้นะครับตรงนี้นะครับช่วยกันนะครับ ครับก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ ปรึกษาทีมงานครับว่าท่านรองผู้กำกับพอท่านเป็นแม่งานโดยตรงแล้วก็หัวหน้าชุดครับผู้กองนุกูลแกเป็น เมื่อกี้ถามว่ามีใครรู้จักแกไหม มีหลังเนี้ยคนเดียวไม่รู้จักนะครับ แต่เขาอยู่ด้วยกันตลอดนะครับตรงนี้แกแล้วแกรับโทรศัพท์ตลอดนะครับที่นุกูลนะครับตรงนี้ก็สบายใจ ผมเห็นแล้วหนึ่ง คือเลือกคนมาเอาผู้กองที่เขาพี่น้องเราสนิทสนมกันหมดแล้วนะครับรู้จักกันหมดแล้วนะครับ เขาถ้าเราไปเอาคนอื่นที่เราไม่คุ้นเคยเราไม่กล้าบอกผมบอกเลยอยู่ดีมาเอาสปก็ท่านมาใหม่มา
ก็ได้ดำเนินการมาถึงขั้นตอนที่ 4 ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ 5 ในการดำเนินการตามโครงการ RTP Cyber Village ประจำปีงบประมาณ 2566 ก็คือขั้นตอนการตัดสินใจและกำหนดโครงการ นะครับ เราได้วิเคราะห์ปัญหาแล้วนะครับว่า มันมีปัญหายาเสพติด ปัญหาความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคมก็คือพวก ปัญหาวัยรุ่นมั่วสุมนะครับลักเล็กขโมยน้อยนะครับ ในหมู่บ้านเช่นขโมยไก่ชนไก่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ได้ มีโครงการได้กำหนดโครงการที่จะแก้ไขปัญหา เหล่านี้แล้วนะครับที่เกี่ยวข้องในที่เราดำเนินการอยู่ก็จะนำมาใช้ในหมู่บ้านนี้ก็โครงการที่ 1นะครับ ก็คือ โครงการอาสาสมัคร ชุดคุ้มครองหมู่บ้าน ป้องกัน อาชญากรรมและยาเสพติดซึ่งเรามีชุดคุ้มครองหมู่บ้านแล้วที่ทางนายอำเภอเขาแต่งตั้ง มีการตั้งด่านชุมชนนะครับมีคำสั่งอำเภอรองรับอยู่แล้วเราก็จะนำโครงการนี้มาแก้ปัญหาโครงการที่ 1ท่านใดเห็นชอบโครงการนี้ยกมือครับ ยกครั้งให้ก่อนนะที่หลวงมาถ่ายจาก โครงการนี้นะครับโครงการชุดของบ้านขอบคุณครับต่อไปโครงการที่ 2ที่จะแก้ไขปัญหาลักเล็กขโมยน้อย บางที วัยรุ่นจากที่อื่นมาขโมยไก่ก็มีเราจะทำยังไงจะมีตาทิพย์มองเห็นมันถ้าตำรวจไปนั่งทางในมองไม่เห็นแน่ ต้องโครงการตาทิพย์ครับคือติดตั้งกล้องวงจรปิด หมู่บ้านไม่ต้องเสียงบประมาณครับนี่คนที่มีงบประมาณอยู่ข้างเราคือนายก มีงบประมาณแต่จะทำประโยชน์ให้ประชาชนไหมแค่นั้นแหละ นี่แหละเดี๋ยวจะไปเสนอโครงการนี้ให้ท่านนะครับ ให้ติดตั้งวงจรปิดในหมู่บ้านเรานะครับทางเข้าออกหมู่บ้าน เพื่อป้องกันเมื่อมีเหตุเกิดขึ้น ตำรวจไปนั่งทางในได้ในบ้าน มีแต่ไปไล่กล้องวงจรปิดครับ เพราะว่าการกล่าวหาคนอื่นสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้ไม่ได้ต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรไม่งั้นศาลไม่ออกหมายจับให้นะครับ แต่บอกว่านี่น่าจะสงสัยอย่างนี้เลย แต่หลักฐานมันไม่มี ทำยังไง ถ้ามีกล้องวงจรปิดในช่วงเวลานั้นโอ้อันนี้ไอ้ขโมย นี่ไอ้คนนี้แหละขโมย นะครับแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานไปให้ศาลบอกโอ้มีพยานหลักฐานตามสมควรอ้าวอนุมัติหมายจับไปจับนั่นคนนี้ นี่ไง สองโครงการเนาะเอาใครเห็นชอบโครงการตาทิพย์ยกมือครับ รับรอง เป็นเอกฉันท์นะ อายกครั้งนี้ก่อนถ่ายรูปไม่ทันไม่มาไม่ทัน เป็นหลักฐานกันหน่อยนะโอเคสองโครงการนี้ผ่านนะครับโดยท่านเลยผมจะนำเสนอโครงการต่อท่านผู้กำกับการจะเป็นผู้อนุมัติโครงการนี้ และก็ดำเนินการแก้ไขปัญหาในขั้นตอนที่6คือนำกิจกรรมไปสู่การปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ ยุติ ดำเนินการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนขั้นตอนที่6เดี๋ยวจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องที่มาวันนี้ทุกท่านที่เสียสละสำหรับคนที่จะมา ก็เดี๋ยวจะแจ้งทางไลน์ไปอีกส่วนหนึ่งเพราะเราเข้าใจว่าพี่น้องติดธุระ นะครับคนที่มาบ้านก็ขอบคุณมากที่มานะครับขอบคุณครับผม